สวัสดีครับ วันนี้ผมนายณัฐวัฒน์เฉลยพจน์รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสามศูนย์ศูนย์สี่เก้า วันนี้จะมาแนะนำการทำชิ้นงานตัวประคองสปริงนะครับ อย่างแรก ให้เราเปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมาก่อนนะครับ อ่า อ่า จากนั้นคลิกที่ New นะครับ เลือก Part กดโอเคครับ อ่า จากนั้นเลือกคลิกที่ Sketch นะครับ เลือก Front Plane คลิกที่ Line นะครับ ต่อจากนี้เราจะสร้างเส้นขึ้นมาเพื่อให้เกิดชิ้นงานนะครับ โอเคเอาละครับ จากนั้นผมจะทำการ edit relation นะครับ กำหนดความสัมพันธ์ของเส้น โอ้ไม่ใช่นี่ครับ หกเส้นนี้นะครับ ให้มันมีขนาดเท่ากันหรือ equal กันนะครับ จากนั้นจะคลิกสอง ผมจะเอาสองเส้นนี้นะครับ ให้ parallel กัน อ่า นะครับ มันมีปัญหา โอเค ผมจะเอา relation ที่เป็นการตั้งฉากออกนะครับ ก็ที่มัน parallel กันอยู่ตรงนี้ก็เราไม่ต้องการนะครับ เราจะเอาออก เอาใหม่ครับ ผมจะ อ่า โอเค ตอนนี้ให้มัน equal กันนะครับ โอเคครับ สองเส้นนี้ก็ parallel กันเหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะมีปัญหานะครับ ขอเอาออก อ่ะ จากนั้นให้สองเส้นนี้นะครับ เท่ากัน โอเค จากนั้นผมจะทำการให้ขนาด เจ้าด้านนี้เป็น สี่สิบมิลลิเมตร ด้านนี้ สี่สิบ มิลลิ เอ้ย ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ห้าสิบ มิลลิเมตร จากนั้นทำตรงนี้นะครับ ขนาดทั้งชิ้นงานเนี่ยคือ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร โอเคครับ ตอนนี้ยังไม่เป็น fully defined นะครับ ผมจะให้ขนาดมุมตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศา เอาครับ ตอนนี้ชิ้นงานเราเป็น fully defined แล้วครับ แต่ยังไม่เสร็จครับ เรา เราจะทำการ fillet งานนะครับ โดยใช้คำสั่ง เอ่อ sketch fillet นะครับ ตรงที่มุมของงานนะครับ โอเคครับ อ่า yes ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ อ่า อ่า โอเคครับ ตอนนี้ครบทุกมุมแล้ว ผมจะกำหนดเป็น ห้า มิลลิเมตรนะครับ diameter อ่า เอ้ย รัศมีครับ โอเคครับ ผมจะกดตกลงนะครับ อ่า ทีนี้เราจะได้แล้วนะครับ ชิ้นงานของเราที่เป็น fully defined จากนั้นทำการ extrude งานนะครับ โดยกดที่ feature แล้วคลิกที่ extrude boss or base นะครับ โอเค เราทำการดึงออกมานะครับ แล้วกำหนดความลึกของงานอยู่ที่ สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ กด enter ครับ อ่า ตอนนี้เราได้ขนาดที่ต้องการแล้วครับ กดโอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้ชิ้นงานตัวประคองสปริงเรียบร้อยแล้ว ผมจะทำการเซฟงานนะครับ เซฟงานไว้ที่ อ่า อ่า document ก็ได้ครับ โอเคครับ เซฟชื่อว่าตัวประคองสปริงนะครับ อ่า โอเคครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ